ฮัลโหล 大家好 วันนี้มาพบกับหนูน้อยหมวกแดง กับภาษาจีนวันละคำสองคำกันนะคะ วันนี้ขอเสนอคำว่า รถติด นั่นก็คือ 堵车 หรือ 塞车 ซึ่งทำหน้าที่เป็น verb ของประโยคนะคะ ดังเช่น 今天是宋干节，我往曼谷开车，一路上总堵车 ซึ่งคำว่า 塞车 สามารถใช้แทนที่คำว่า 堵车 ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ 今天是宋干节，我往曼谷开车，一路上总塞车 นั่นเองค่ะ ไว้กลับมาพบกับหนูน้อยหมวกแดงกันใหม่นะคะ 再见。